ใครกำลังตัดสินใจซื้อ DHA บำรุงสมอง อย่าพลาดคลิปนี้ดูให้จบค่ะ DHA คืออะไร ร่างกายเราได้รับ DHA เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เนื่องจากว่ามันเป็นการพัฒนาเซลล์สมองที่เสื่อมหรือว่าเซลล์ที่สร้างใหม่ การเลือกซื้อ DHA ยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่สับสนมาก เนื่องจากว่าในท้องตลาดเนี่ยมีเยอะแยะมากเลย มีหลายแบรนด์ ปลาน้ำจืด น้ำเค็ม น้ำกร่อย หรือแม้กระทั่งสาหร่ายทะเลก็มี วันนี้นะคะ ก็มีคำแนะนำดีๆ ในการเลือกซื้อ DHA มาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะคือ หนึ่ง เราต้องเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ มีตัวตน มีที่มาที่ไปสำหรับตัวเองแล้วนั้นเนี่ยนะคะ เราเลือกตัวนี้ค่ะ DHA จาก Auswelllife นะคะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียที่มั่นใจมากๆ เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากประเทศนี้และแบรนด์นี้นะคะ ผลิตขายมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ที่สำคัญเราต้องยอมรับเลยว่าวิตามินเกรดที่นำเข้าจากออสเตรเลียเนี่ยเป็นวิตามินเกรดสูงนะคะ อันที่สองเนี่ยตัวนี้ DHA ของ Auswelllife เนี่ยสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก ข้อดีคือมันลดการปนเปื้อนโลหะหนักสารหนูปรอทแคดเมียมใดๆนะคะ สามารถรับประทานได้ แล้วก็มีฮาลาลด้วย อีกข้อหนึ่งที่เราจะดูในการเลือกซื้อ DHA นะคะ ให้ดูปริมาณ DHA บนฉลากนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลก แล้วก็สาธารณสุขหลาย ๆ ประเทศเนี่ยแนะนำให้ทาน อี พี เอ ก็เป็นอีกสารหนึ่งนะ อี พี เอ บวก DHA นะคะ วันละ สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัม สำหรับเด็กเล็กเนี่ยไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ DHA ของ Auswelllife เนี่ยนะคะที่มีน้ำมันสาหร่ายเนี่ยสามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งจะเทียบเท่ากับ DHA หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม แล้วก็มี อี พี เอ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม เป็น range ในโดสที่ปลอดภัยสามารถทานได้ตั้งแต่เด็กเล็กผู้ใหญ่สูงอายุคนป่วยสามารถทานได้หมดเลยค่ะ อันที่สี่เนี่ยในรูปแบบของ DHA ที่เป็นรูปแบบแคปซูลเม็ดนิ่มเนี่ยมันก็จะทำให้รับประทานง่ายดูดซึมง่ายนะคะ ตัว DHA ของ Auswelllife เนี่ยเป็น soft gel gelatin เขาเรียกว่า chewable หรือว่าเคี้ยวได้ ละลายง่ายไม่ตกค้างในลำไส้นะคะ ทางเดินอาหารของเราเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้ได้ในทันที ซึ่งก็จะเกิดผลประโยชน์สูงสุดค่ะ อันที่ ห้า เลยเนี่ยที่เราจะต้องเลือกใช้ก็คือเลือกจากมาตรฐานต่างๆ เช่น โรงงานที่ผลิต เกรดการผลิต การนำเข้า ผลแลบ การขอดูเอกสารประกอบใด ๆ ที่ว่าเป็นเกรดเท่าเทียบกับยา ตัว DHA ของ Auswelllife ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย เกรดเนี่ย standard เท่ากับการผลิตยา ดังนั้นเนี่ยมันผ่านการรับรองจากห้องปฏิบัติการ มี ซี จี เอ็ม พี มี อย.ไทย อย.ออสเตรเลีย มีเครื่องหมายฮาลาล แล้วก็ certificate แน่น ๆ เลยค่ะ และอีที่สำคัญเลยเนี่ยคือมันต้องทานง่าย เพราะถ้าทานยากก็จบเนาะ กลิ่นส้มไม่มีความคาวเลย เพราะว่าสกัดมาจากสาหร่ายนะคะ จะบีบผสมนมหรือน้ำผลไม้เนี่ยแทบไม่รู้สึกเลย ทานทั้งแคปซูลก็ยังได้เพราะว่ามันละลายง่าย เด็กเล็กวันละหนึ่งเม็ด เด็กโตวันละสองเม็ดนะคะสำหรับผู้ชายก็วันละสองเม็ดค่ะ ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคุณแม่ตั้งครรภ์ให้นมทุกอย่างวันละ สองถึงสาม เม็ดทานได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ตัว DHA ของ Auswelllife นะคะ กระปุกหนึ่งเนี่ยมี สามสิบ แคปซูล ปกติเนี่ยสามสิบ แคปซูล หนึ่ง กระปุกเนี่ยมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่แพงนะคะ ถ้าเทียบกับปริมาณคุณภาพและความปลอดภัยที่เราจะได้รับถือว่าคุ้มค่ะสำหรับวันนี้มีโปรมาฝากนะคะ ซื้อ สอง กระปุกแบบนี้ หกสิบ แคปซูลนะคะ แล้วแถมฟรีเลยอีก หนึ่ง แคปซูลเป็น เก้าสิบ แคปซูล ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตกกระปุกหนึ่ง